พบกับผมนะครับ DarkExodus Gamer นะครับ วันนี้เราก็จะมา พาทัวร์เซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟนี้มีชื่อว่าเซิร์ฟ The Pokcet Open นะครับ แล้วก็จะมาดูในส่วนต่างๆกันเลยนะครับ ส่วนนี้ก็ อะไรวะ ส่วน City คืออะไรวะ City คืออะไร ทำไมเข้าไม่ได้ อะไร ไปเมือง ไหนดูดิ ไปเมือง ตอนนี้อยู่ในอาการค้างครับ เดินเองอีก โอ้โห เราก็จะไปดูเซิร์ฟอะไรครับ ว่ามีอะไรมั่ง ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองนะครับ อะไรเนี่ย ยังไม่เปิดแล้วปิดนะครับปิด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 อย่างเดียวเลย บ้านนอกอะไรต่างๆเนี่ยไปไปไป ดูแค่นี้พอแล้ว ไม่มีอะไรดูเลย เราก็จะไปดูส่วนต่อไปนะ ส่วน shop ก็แล้วกันนะ ทำไมมันเดินช้าแท้ ก็ถึงส่วน shop แล้วครับก็จะมีของต่างๆให้เลือกซื้อมากมาย นะครับก็มาเลือกใช้บริการกันได้นะครับ มีลดแลกแจกแถมไหม ไม่มีนะครับ shop ไปแล้ว แอดมินมีใครมั่งเอ่ย อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อตามนี้นะครับ ใครชื่ออ้อวะ <laughs> แม่งอ้อเต็มเลย ไปดูส่วนของวาร์ปกันนะครับจะดูมันมีกี่วาร์ป วาร์ปยังน้อยอยู่ก็จะให้ดูทุกวาร์ปเลยก็แล้วกันวาร์ปแรก PVP โอ้โห ดูสร้างดิ สร้าง คือเขาสร้างอะไร คือตรงนี้คืออะไรจะใจคนตกตายเลยไงเนี่ย มันขึ้นไง ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ กรรม สร้างหมดแต่ไม่มีทางขึ้น จะบ้าตาย แล้วก็ ดูยังไงจ้ะเขาบอกเพชรแพง เพชรแพงก็เก็บตังค์สิ มันได้ไม่แพง เขามีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมไหม โฮมโซนหนึ่ง แล้วก็มีตามนี้นะโอ้โหดู skin ไหมโอ้โห สลับขั้วเลย สลับขั้วเลย โอ้โหสลับขั้วเลยเว้ย ตีแม่ง <laughs> ตีไม่ได้ เฮ้ยตีอันนี้แม่งเลยตีแอปแม่งเลยตีไม่ได้วะ เราก็จะไปดูส่วนต่อไปกันเลยนะครับ โอ้ map ไม่โหลดเลยครับทีนี้ ส่วนต่อไปเป็นส่วนสุดท้ายว้าวอันสุดท้ายนะครับ ก็เป็นมินิเกมอ้าวโหกระโดดมาจากไกลเลย อ๋อ เขาว่างกดกระโดดเอากระโดดกระโดดกระโดดโอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยอะไรเนี่ย กระโดดไงวะ อ่ะฮะ ฮะ อืม อืมอืมอืม อะไร คือ อีหยังวะ งง ผมนี่งงเลย ผมนี่ งงเลยครับ <laughs> โกงครับนี่คือ การโกงแบบลิมิก เดินอ้อม เดิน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  เดินอ้อมแม่งเลย อันนี้มีกล้องทำอะไร โอ้ไม่มี เหมือนไม่มีห้าอะไรเลย ว้าวของกดก็ เวลาสุดท้ายนะครับผมก็จะ ไปให้ดูกันเลย ก่อนจะจบคลิปแล้วเราไปจบกันด้วยเขาวงกตกันเลยนะครับ ว้าวไปเลยอ้าว เฮ้ยจะมาเขาดาวอะไรแล้ว วิธีเล่นเขาวงกตง่ายๆนะครับ ก็ง่ายๆนะครับขั้นแรกครับโอ้โหแม่งโคตรง่ายเลยนี่ครับปีนแม่งเลย เสียใจอยู่ตรงไหน ไปไปไป รู้สึกว่าไม่ได้โปรเทคนะ โอ้โหขุดเต็มเลยเว้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เรามาสำรวจเซิร์ฟที่โดนทุบหรือไงเนี่ย แบตจะไปแล้วครับ ทำไงดี แบตจะไปแล้ว แบตจะไปแล้ว อ้าวกำ sorry <laughs> แบตจะไปแล้วเอ้ ได้บล็อกแรมบล็อก iron ครับ โอ้ได้ แล้วได้มาแล้ว ได้มาแล้วครับ เย้ เย้เย้เย้ เอาละครับ เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เป็นเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมติดตามแล้วกด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์นี่พูดไปไม่ใช่แล้ว นั่นนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ ตัดคลิปดิ เฮ้ย ไม่ตัดวะ